สี่สิบนาทีผ่านไปแล้วนะคะ หน้าตาเค้กของเราก็ อย่างนี้ค่ะ หอมมากๆเลยค่ะ แล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรประจำครอบครัวของเรานะคะ กินกับกาแฟร้อนๆยามบ่ายอย่างนี้ ถูกใจมากเลยค่ะเพื่อนๆ บราวนี่นะคะ บราวนี่ไม่มีไข่ค่ะ บราวนี่แบบไม่มีไข่ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ลูกสาว request มาให้แม่ทำบราวนี่ให้กินนะคะ ลูกสาวเรากินไข่ไม่ได้นะคะ แพ้ไข่ค่ะ มาดูว่าเราขั้นตอนทำแล้วก็วัตถุดิบเราใช้อะไรบ้างนะคะ อย่างแรกก็คือ ช็อกโกแลตสำหรับทำ เค้กนะคะ เป็นช็อกโกแลตสีช็อกโกแลต dark chocolate นะคะ แล้วก็เราใช้วันนี้เราใช้หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมค่ะ ต่อมาก็เป็นเนยแข็งนะคะ เนยแข็งเราก็ใช้หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาช็อกโกแลต ไปใส่อย่างนี้นะคะ เพื่อให้ละลายค่ะ เพื่อให้ละลาย แล้วก็ใส่เนยไปด้วยค่ะ ใส่เนยไปอย่างนี้เลย เพื่อให้ละลายนะคะ น้ำในหม้อนี้เป็นน้ำต้ม ร้อนแต่ไม่เดือดนะคะ แล้วก็เอาตะแกรงวางไว้แบบนี้ แล้วก็เอาถ้วยที่ทนความร้อนได้มาวางข้างบนแบบนี้ แล้วก็เอา ช็อกโกแลตกับเนยใส่ไว้อย่างนี้จนกว่าเขาจะละลายนะคะ ตอนนี้ เนย กับ ช็อกโกแลตแล้วก็น้ำตาลนะคะ เนยช็อกโกแลตแล้วก็น้ำตาลก็ละลายดีแล้วนะคะ ละลายแบบนี้ เมื่อกี้ลืมถ่าย ให้ดูตอนใส่น้ำตาลไป ใส่น้ำตาลให้ลงไปในนี้ เพราะว่าเหตุผลเพราะว่าลูกเราไม่กินไข่ เราก็เลยต้องทำขั้นตอนนี้ด้วยการเอาน้ำตาลลงไปในนี้เพื่อให้ละลายค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะเราก็จะมาเทส่วนผสมที่ละลายแล้วนะคะ ใส่ลงในชามผสมแบบนี้เลยค่ะ กวาดลงให้หมดเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ได้แบบนี้นะคะ เราก็จะมาใส่ส่วนที่เป็นแป้งนะคะ เราใช้แป้งสี่ออนแล้วก็ผงโกโก้หนึ่งออนนะคะ เราก็จะมาร่อนแป้งใส่แบบนี้ค่ะ ร่อนใส่แบบนี้นะคะ ระหว่างที่ใส่เราจะไม่ใส่ครั้งเดียวหมดนะคะ เราจะค่อยๆใส่แล้วก็คนค่ะ คนเป็นลักษณะเลขแปดแบบนี้นะคะ คนเป็นลักษณะเลขแปด ต้องค่อยๆนะคะ ต้องใจเย็นๆค่ะ ขั้นตอนนี้ หอมมากๆเลยค่ะ คนไป คนจนกว่าแป้งจะเข้ากันนะคะ แล้วก็จนกว่าแป้งของเราจะหมดนะคะเพื่อนๆ ปกติ จะไม่ค่อยอยากทำเพราะว่า อยากให้ลูกให้ สามีกินแบบ อาหารแบบ healthy เพราะว่าพวกเค้กพวก ของหวานนี่จะทำให้น้ำหนักขึ้นเนาะ เราก็จะไม่ค่อยอยากทำบ่อยๆ จริงๆนะเป็นมีความสุขที่ได้ทำค่ะ เป็นคนชอบทำแต่กินจริงๆแล้วไม่ได้กินเยอะ กินเป็นคนกินน้อย ถ้าทำบราวนี่นี่ก็จะกินแค่แบบ ชิ้นเล็กๆชิ้นเดียว แต่คนที่เขา ที่เขาชอบสองพ่อลูกนู้นคือ ลูกเรากับสามีเราก็ชอบกินนะคะ เราทำเขาก็จะ กินเยอะก็จะทำให้เป็น สุขภาพไม่ดีกับเขาเนาะ แต่นานๆทำกินครั้งก็โอเค เพราะว่าเค้กขนมหวานพวกนี้นะคะจะเป็น มีน้ำตาลมี มีเนยนะคะเนย หมดแล้วเนาะหมดแล้ว แล้วก็ที่เหลือในจานเราก็กวาดลงให้หมดเลยนะคะ กวาดลงให้หมดเลยใช้หมดเลยใช้จนหมด เอาวางไว้ก่อนตรงนี้ เราก็จะมาคน จนกว่าจะเข้ากันอ่าลืมบอกว่าขั้นตอนนี้ต้องใส่วานิลานะคะ อ่าวานิลาหนึ่งช้อนโต๊ะหนึ่งช้อนชาค่ะหนึ่งช้อนชาพูดผิดอ๋อ พูดผิด หนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากัน รู้สึกว่ามันจะ เบาๆแบบ เนื้อเบาๆนะคะ ถ้าเวลาเค้กที่จะทำแล้วออกมาดี จะมีความรู้สึกได้เลยว่าระหว่างที่เราผสมแป้งอยู่เนี่ย จะรู้สึกว่าเนื้อมันเบาบาง เหมือนมันจะ จะมีแบบ ประสบความสำเร็จ เวลา ถ้าคนแล้วรู้สึกว่ามันหนักมืออย่างเงี้ย เหมือนมันออกมามันก็จะไม่ไม่ค่อยดีเนาะ ไม่ค่อยเป็นอย่างที่คาดฝัน อขอบอกนะคะว่าที่เราต้องทำขั้นตอนเอาน้ำตาลลงไปละลายใน ในส่วนส่วนของ ส่วนของช็อกโกแลตกับเนยก็เพราะเหตุผลเดียวเท่านั้นที่ว่าลูกสาวเราเขากินไข่ไม่ได้นะคะ เราก็เลยต้องทำขั้นตอนนี้เอาน้ำตาลไปละลายแล้วก็ เอามาผสม แบบนี้จริงๆแล้วถ้า สูตรเดียวกันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกันหมดเพียงแต่ว่าขั้นตอนนั้นแตกต่างนิดเดียวเราต้องพลิกแพลงนะคะแกะจัดไป ถ้าเราไม่ได้มีคนที่ว่าในบ้านกินแพ้ไข่ก็จะทำเอาไข่มาตีกับน้ำตาลนะคะเอาไข่มาตีกับน้ำตาลต่างหาก พอไข่ตีกับน้ำตาลเสร็จก็เอา ส่วนช็อกโกแลตกับเนยที่ละลายแล้วมาใส่มาใส่ในไข่กับน้ำตาลที่เราตีเสร็จแล้ว แล้วก็จะมาใส่วานิลาแล้วก็ใส่แป้งเหมือนที่เราทำเมื่อกี้นะคะเพียงแต่แตกต่างกันนิดเดียวขั้นตอนแต่ว่าผล ส่วนผสมเหมือนกันทุกอย่างนะคะ เหมือนกันทุกอย่าง นี่ สวยงามเลยค่ะ รู้สึกว่า หน้าตาแบบน่ากินมากๆเลยหอมด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปจัดใส่ในถาดนะคะ อ่ะถาดนี้เราทาน้ำมันเตรียมไว้แล้วนะคะเราวางกระดาษ กระดาษ ไม่ให้ติดนะคะกระดาษไขกระดาษไขสำหรับรองทำเค้กแล้วก็ต้องเหลือขึ้นมาแบบนี้นะคะเหลือให้เกินขึ้นมาแบบนี้เพราะว่าเวลาเค้กสุกแล้วเราจะยกออกเลยค่ะจะยกออกเลยจะได้ง่ายนะคะจะได้ง่ายต่อการเวลาเรายกออกนะคะทีนี้เราก็มา จัดการ ฝั่งนี้ก่อน จัดการเทใส่เลยค่ะเพื่อนๆเทใส่เลยนะคะอย่างนี้เลย เห็นหรือเปล่าเนาะเทใส่แบบนี้เลยค่ะ อืม ถ้วยนี้มันก็หนักเนาะ อย่างนี้เลย น่ากินมากๆเลยค่ะ หอมฟุ้งเลยขนาดยังไม่ได้นึ่งนะ อันนี้เป็นบราวนี่แบบสูตรนี้ สูตรประจำบ้านของเรานะคะ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะบอกอีกทีนะคะว่าอัตราส่วนยังไงนะคะ นี่ นี่เลย แล้วก็ทำอย่างนี้นะคะ เพื่อให้มัน เพื่อให้มันได้เต็มเท่าๆกันนะคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปนึ่ง อ่า <laughs> จะไปนึ่ง ไม่ใช่ไปนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะไปอบกันนะคะ ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ไปดู เอ่อ ไป เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เตาอบเราเปิดไว้แล้วนะคะ ร้อย ร้อยแปดสิบนะคะ ร้อยแปดสิบ นี่เลยค่ะ เอาเข้าเตาอบเลยนะคะ